ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยฮานอยนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ประเทศเวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานเป็นวันศุกร์นะคะ เพื่อนพี่เมื่อวานเป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์นี่ก็คือนาคทำหวยลาวลงนะคะ เมื่อวาน หวยลาวก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวยลาว อันนี้บนออกสี่หนึ่งศูนย์นะคะ ล่างหลุดนะคะ เพื่อนพี่แล้วก็เจ็ดสูตรนะคะ เจ็ดสูตรก็เข้าทั้งหมดทั้งเจ็ดสูตรนะคะ แล้วก็ที่นาคบอกนะคะ คือศูนย์มันไหลนะคะ เพื่อนพี่เนาะ ศูนย์ไหลนะคะ แต่หกกับเก้าหนึ่งสองสามสี่หกกับเก้าชนสี่สูตรไม่มานะคะ แต่ศูนย์ ศูนย์ชนสามสูตรนะคะ แล้วก็ ชุดเน้นนะคะ มันมีทั้งศูนย์บน แล้วก็มีทั้งศูนย์ล่างก็คือศูนย์มานะคะ เมื่อวานก็รวยๆนะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวนะคะหนึ่งหนึ่งก็เข้านะ คือมันเข้าทั้งหมดนะคะ สูตรก็โอเคอยู่นะคะ เพื่อนๆพี่ลองดู ประมาณนี้ ฮานอยนะคะฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกติ เมื่อวานนี้นะคะก็ ฮานอยพิเศษนะคะจะหลุด หลุดสี่สูตรนะคะ แล้วก็นอยปกติก็จะหลุดอยู่ประมาณสามสูตรนะคะ คือฮานอยเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูได้เลยนะคะ ดูสูตรที่เดินดี เดินดูสูตรที่เดินดีแล้วก็เลขตัวชนนะคะ เนาะประมาณนั้น แต่เมื่อวานนี้ฮานอย พิเศษนี้ก็หลุด สี่สูตรนะคะเนาะแต่การหลุดของเขาอย่างนี้นะคะถ้าหลุดหลายสูตรอย่างเงี้ยคือไม่ได้หลุดทุกวันนะคะอันนี้นาคบอกไว้ก่อนนะ สูตรของหน้านะคะนานๆนะคะมันถึงจะหลุดมาเป็นแบบหน้ากระดานอย่างนี้นะคะเนาะแต่ก็ไม่ได้หลุดอย่างนี้ทุกวันนะคะอย่างน้อยๆก็วันหนึ่งก็หลุดอยู่ประมาณสองสูตร สามสูตรเต็มที่นะคะ แต่วันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพี่ดูได้เลย เมื่อวานออกแปดสามแปดเลขล่างสี่สี่นะคะ แล้วก็ นอยปกติเมื่อวานออกสองสองสามเลขล่างเจ็ดหกนะคะ หลุดสามสูตรที่เหลือคือเข้านะคะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนพี่ลองนับดูได้เลยนะคะเนาะ แล้วก็อันนี้ ฮานอย วี พี สองเก้าสี่เลขล่างหกสองนะคะสองเก้าสี่เลขล่างหกสองนะคะเพื่อนพี่ดูได้เลยนะคะประมาณนี้นะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวน่าจะขยับให้ดูได้ไหมเอ่ย ก็ไม่ได้ อ่ะนี่ค่ะได้อยู่ นี่ค่ะ ดูจากสูตรที่เดินดีนะคะเพื่อนพี่แล้วก็ตัวเลขที่ชนนะคะนี่ค่ะนาก็เอามา ทำให้เพื่อนๆพี่ๆของนาคส่วนมากแล้วจะเป็นเลขหลักนะคะเพื่อนพี่ แล้วเพื่อนๆพี่ที่คอมเมนต์มานะคะให้นาคสอนสูตรให้นะคะนาคลงไปแล้วนะคะเพื่อนพี่ลองไปย้อนดูคลิปได้เลยนะคะเนาะ ลองไปย้อนดูคลิปได้เลยนะคะหวยลาวเอามาใช้ฮานอยได้หวยฮานอยไปใช้ลาวได้หวยลาวไปใช้รัฐบาลไทยได้นะคะก็คือสูตรของนาคคือปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็คือใช้ได้ทั้งหมดนะคะ สูตรที่นาคลงไปสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะคะแต่เพื่อนๆพี่ไปปรับเปลี่ยนเอานะคะก็คือใช้ได้นะคะ ใช่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งขึ้นมาเลยนะคะเนาะ คือใช้ได้หวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยนะคะเพื่อนพี่ เพื่อนพี่ลองลองเข้า อ่า ย้อนไปดูได้เลยนะคะเนาะนาคนาคทำไว้ให้แล้วนะคะเนาะ ถ้าอันไหนที่ว่ามันใช้สูตรชนเยอะนะคะนาคก็จะไม่ได้ลงให้ดูนะคะเพราะว่า อ่าเวลาอัดคลิปเนี่ยคือ มันจะ มันจะกินเวลานานนะคะเพื่อนพี่และอีกอย่างหนึ่งคือคือ มันจะใช้เวลานานแล้วก็มันหลายๆสูตรนู่นนี่นั่นนะคะนาคนาคตัดคลิปไม่เป็นนะคะเนาะนาคตัดต่อคลิปไม่เป็นนะคะนาคก็เลยไม่ได้เอามาสอนให้นะคะนาคก็จะลงเฉพาะสูตรไหนที่ อ่าง่ายแล้วก็เพื่อนๆพี่คิดคำนวณง่ายแล้วนาคเวลานาคลงก็คือคลิปจะไม่ยาวเกินไปนะคะเอาแบบง่ายๆนะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ ฝากเพจนะคะในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะแล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะก็สวัสดีนะคะ